สบายดีพี่นอ้องมื้อนี้มาอยู่ในช่องบิ๊กกอเบซี่เนาะมือหน,อ <S <S นีมากินหอยเนาะพี่นอ้องเนาะกินหอยแล้วกักินปลาข <Okay. S 2> ั้นปะเออยังปะซอยสรซอยสร้อยป่าสร้อยอพี่นอ้อมีแจวเนาะพี่น้องเข้ากันอำนัำลำเนาะพี่นอ้องจะเลยจะเลยอสิก,กินเลยได้นี่มากกมื้อเราลืงเนาะเอาวะเอาวะไม่ถนัดหรอกพี่น้อง มาเลยพี่น้องเดลยมาเลยเลยจัดเลยเด้อพี่น้องกินเลยนี่ปลาพี่น้องเลยไม่ตูเมตุโ่ไซ่มตุนะใส่มือด้วพี่น้องเลยมาๆๆมามามากินเลยมากินเลยจัดเลยลูกอะมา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 นางกินน้ำแข็ง เตรียมมาเลยน่นนเลน้องนี่คือน่นไม้ไม้ซีรีว้าตามันออกิน้วมันสิมาาก็ยันมัเลยมาปแต่เอาทีคือเนยาคือเนี่ยาฮู้ไปใส่เลยียดเบียดถุเกีบก็เบียดมีหน่อ้ chào sếp mừng của gia đình nó phá mê của tôi nắng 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 Để nắng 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 ใ่ใช่ใหม่นะจานมวยพ่เจ so. ี๊จนมวยจันมวยแล้วลื้มวยแล้วลื้ยังบอว่าขบอกนะขพอแล้วสองคนจะซาจับกันนะนะกินน้ำกันมามากินน้ำกันนเรื่องพี่น้องเลยโอ้ยยอะงบ่าทำไเรจแล้ว แกะเนาะแกะข้าวนะพี่น,น้องเนาะมาเริ่มาเริ่กินชามข้าวซอยป่าเด่นบ้งเลยคงจะเลืกอกมากินน้ำกานในน้ำตูนพี่กานก่อแหะอนะจะสบายดีบ้างสำหรับ ได้หมหนจวัยดีเดอร์่นหลองเลยอือมาบันไงเลยนะโอ้ยทำลำอตามออกบนกินขี้มันชิม,มอีผพักแกบเนาะพักยังวะพักอกมพักนอ,องเลือดอแกบ พเพละออามาป่ะอืมอืม,อมไปกะป่าเ้ยชี่อะไรจะเจียวบหเห็น,นเนาะเจียว อร่อยสีองเีอเอ๋ยอะไรอีกเหรอโอ้ยมึโอ้เราจะได้กินเ้าสักคนตัวนีเนีะบวุ้ยนัโอ้บบเห็นหุ่งเว้ย้จี่ดเปห้ามืคืนเนี่ยชิโน่เยสามสิไดโซกูมาจะตายมาเด็เดี จะไหนครับวะชอบจะได้กินเท่านั้นเหมือน a few moments later okay. <ve> one eternity later กว่าปลาสักไเนาะป่ามันเป็นยังไงน้องแกยังไงนองแพ้ยังไงวหอมเนาะ ปเป็นไรมันอยากเหมือนเนี้เนาะ แกพูดมาหรอแต่มันมาเดินพี่น้องเรื่องมากินน้ำกันเลยแต่บ่ม,บมามมป่าเนาะซวยป่า พักก็ได้เลี้ยงก็ได้ใส่ก็พักอีกเล้วเจ้าก็แสีบลีต้องสีด้อพี่น้องน้่งก็ได้แหละ ุโต๊ะมันเน่ทางหลังเยบูสมัสนัเลยหมดตายหมดตายปะไหนจบเพชรละเนี่ยจอยู่หรือว

ไม yeah. ่หรอกยังไหน่ไ่ได้อลยนนกินเทาหน่อพี่น่อย Ghìn thưa các chị chắc Hãy xử lý qua bằng này. Give me my name, nọ tie off. Hm. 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 มีคเพอนมาขอแพี่น้องเลยมาดะ

ไปกละเซเาพ่อแม่พี่นองไปเที่ยเลแล้วเนาะฝากกดไหลก็แร่กดเร้าเสียกดติดตามไม่ลื้พี่น้อง กันนะพอกันไหมไป <c oughs> พี่หนองไป